ได้ข่าววงในมา ไม่รู้จริงไม่จริง ไม่ยืนยันข้อเท็จจริง อันนี้เป็นการแฉแต่ไม่ใช่บอกก่อนนะ ไม่ใช่บอกว่าพิมรี่พายทำนะ แฉวงการคลินิกความงาม ฟิลเลอร์บ้าอะไรซีซีละพันสองพัน ฟิลเลอร์กล่องเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน หมอสองคนฉีดก็ไม่เหมือนกัน ทำไมบางคนฉีดออกมาเป็นก้อน ทำไมบางคนไม่เป็น ทำไมบางคนฉีดออกมาสวย ทำไมบางคนไม่สวย อ่ะเรามาที่แถลงการ ต้องบอกว่าได้ข่าววงในมา ไม่รู้จริงไม่จริง ไม่ยืนยันข้อเท็จจริง ได้ข่าวว่ามีการดีลกันจริง แต่ไม่ได้มี แต่ซื้อหรือยังไม่รู้ ที่ได้ข่าวมาก็คือเขาเล่าว่าไม่ยืนยัน แต่ถ้าเป็นตัว Restylane Galderma ตัวนี้ จริงๆ ไม่มีทางขายราคาที่พิมรี่พายขายได้ เนื่องจากหน้ากล่องเขียนเลยค่ะ หน้ากล่องตรงนี้เห็นไหม มันจะมี คิว อาร์ code มันมันซูมไหมเนี่ย มันจะมี คิว อาร์ code ให้สแกน แล้วมันเขียนเลยว่า สามหมื่น บาท นี่คือหน้ากล่องของ Restylane เขียนนะคะ สามหมื่น บาท มีหลายแบบ เดี๋ยวนะ มี Restylane มีสี่ตัว ต่างกันตรงไหน ไวท์ไลท์ฉีดตื้น ฉีดใต้ตา ซึ่งฉีดใต้ตานี่ใช้ skill สูงมาก แต่อยู่ไม่นาน เนี่ย มี คิว อาร์ code กลับไปสแกนได้ สแกนที่บ้าน สามารถสแกนแล้วดูได้เลย เดี๋ยวหมอจะแปะลิงก์ เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้นี้เกาเดอร์มาส่งลิงก์มาให้หมอวิธีการดูฟิลเลอร์ที่ ที่ ที่แท้ true ฉะนั้นคนไข้ เค เค ซี ทุกคน ขออีกล่องนี้กลับบ้านได้ทุกกล่อง ที่คุณใช้ เพราะหมอก็ทิ้ง ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน และก่อนจะใช้คุณให้หมอเปิดต่อหน้าก็ได้ โอเคนะ จบ วิธีการของการที่มันขายได้ถูก อ่ะ อันนี้เป็นการแฉแต่ไม่ใช่บอกก่อนนะ ไม่ใช่บอกว่าพิมรี่พายทำนะ แฉ แฉวงการคลินิกความงาม ฟิลเลอร์บ้าอะไร ซีซีละพันสองพัน มันคือเขาเรียกว่าสารโพลีเอไมด์หรือโพลีอะคริลามายด์ขอดาวอังคารนิดนึง เนื่องจากว่าอันนี้คือจะบอกว่าค่าฉีด ห้าพัน ค่าขูด ห้าแสน แล้วกลับมาไม่เหมือนเดิม เจอเยอะมาก นี่คนเป็นคนขูดเอง สารนี้มันจะอยู่ที่ไหน มันจะอยู่ใน เอาง่ายๆเลย มันอยู่ มันเป็นสารที่เมื่อก่อนเคยใช้ เคยผ่านอย.ด้วยนะ แต่มัน มันมี report ว่าทำให้เกิดเนื้อตายและมะเร็งผิวหนัง ก็เลยถูกถอดไป ฉะนั้นอันตราย ชื่อถ้าเห็นอันนี้ คิดพึงคิดไว้เสมอว่าอันตราย Aqua Lift A Q U A L I F T Aqualift ตัวนี้ผิดกฎหมาย เนื่องจากมันเป็นกึ่งว่าจะเป็นซิลิโคนเหลวอยู่แล้ว ปกติที่เขาฉีดนมกันนะคะ เอาฟิลเลอร์ฉีดนมอะ ฟิลเลอร์ซีซีละสามหมื่น นมทำข้างละสามร้อยซีซี สองข้าง เพราะทำข้างเดียวไม่ได้ หกร้อยซีซีคูณสามหมื่นให้หมอหน่อย ลดให้เลยเหลือสามพัน คูณกันไม่ถูกเลยอะ สามพัน สามหมื่น สามแสน สามล้าน เป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นเมื่อก่อน Restylane เคยออกฟิลเลอร์แบบใหญ่ ชื่อ Macrolane ออกมา แล้วมีปัญหาเขาเลยเลิกผลิต Macrolane เนี่ยเป็นหลอดละสิบซีซี หลอดละยี่สิบซีซี ซึ่งเป็น hyaluronic acid ซึ่งเป็นฟิลเลอร์เดียวชนิดเดียวที่ผ่านอย.โลกและอย.ไทย สารตัวอื่นไม่ผ่านในการฉีด direct เข้าผิวหนังเลยเด็ดขาด อันตรายมากเนื่องจากมันแทรกแล้วมันซึม มันซึมแล้วมัน แฝกแขนง แล้วเวลาขูดมันขูดยังไง มันไม่ได้เข้าไปอยู่เป็นก้อน มันไม่ได้เหมือนซิลิโคนนมที่เอาออกพรืดออกมา หรือว่าไม่ได้เหมือนขนาดซิลิโคนจมูกอะค่ะ มันยังแบบ สมมุติว่าเอาออกอะมันยังต้องมีพังผืดใดๆ ถ้าเกิดทำแล้วแกนรัดอะไร มันยังต้องมีพังผืดใดๆ ในการที่จะเอาออก แต่มันก็คือยังเป็นแท่งที่เอาออกมาได้ แต่เมื่อคุณฉีดอะไรที่มันไม่ใช่สาร เอช เอ หรือ Hyaluronic Acid แล้วเนี่ย มันจะแทรกซึมเหมือนแขนงรากอะ รากฝอยอะ แขนงรากต้นไม้ฝอยอะ แล้วเวลาหมอขูดหมอจะขูดยังไง หมอก็ต้องขูดมาทั้ง skin คุณด้วย หมอขูดมาผิวหนังคุณด้วยอะ หมอก็ต้องขูดมาทั้งคอลลาเจนคุณไปหมดเลยอะ แล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไง ฉีดหลักพัน ขูดหลักแสน เสียหายหลักล้าน เลือกเอา แต่หมอไม่ได้บอกว่าตรงนี้คือราคาที่เขาขายกันในท้องตลาด แล้วต่ำกว่านี้จะไม่ใช่ ผิด หมอบอกเลยว่า อะ ถ้าเอา Restylane หมอบอกเลยว่า ถ้ามันต่ำกว่านะ ถ้ามันต่ำกว่า หลัก แปดเก้าพัน ถึงหมื่นปังกลาง ถ้ามันต่ำกว่านี้ ไม่น่าจะจริง เพราะเป็นไปไม่ได้ เค เค ซี บอกแล้วไงมีสิบกว่าสาขา หมอโทรหาพี่รุ่นพี่คนหนึ่งมีร้อยสาขา คิดว่าร้อยสาขาเขาใช้มากกว่าทุกคนไหม เขายังทำราคาไม่ได้เลยค่ะ แล้วเอาอะไรมาทำราคาได้ก่อน คำว่าซื้อจากเอเจนซี่ไม่มีอยู่จริงนะคะ ถ้าคุณซื้อจากเอเจนซี่แปลว่าคุณกำลังถูกหลอก คุณต้องซื้อจากตัวแทนบริษัทยา เนื่องจากยาทุกชนิดยาทุกชิ้นเนี่ยมัน seal แล้วบรรจุ แล้วบอกถ้าสมมุติเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าคนไข้ฉีดเข้าไปแล้วเกิดติดเชื้อขึ้นมา คุณเคลม Restylane ได้เลย คุณเคลม Galderma ได้ แต่คุณก็ต้องเยียวยาคนไข้นะ แต่คุณก็เคลม Galderma ได้ ลักษณะของกล่องจะเป็นแบบนี้ จะมี คิว อาร์ code สแกน เขียนเลย Restylane มาจาก Galderma Vital Light คือจะเป็นตัว light ที่สุด ฟิลเลอร์เหมือนน้ำแข็ง ยิ่งตัวเล็กยิ่งละลายเร็ว ยิ่งน้ำแข็งก้อนใหญ่มันจะละลายช้าใช่ไหม เออ แต่ว่ามันจะได้ volume ถ้าก้อนใหญ่อะมันละลายช้าแปลว่ามันอยู่นาน สองปีอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็คือ Restylane volume อย่างเงี้ย อ่ะ volume เห็นไหมมันก็เขียนเลย volume กล่องละกี่หมื่นอะไรเงี้ย คิว อาร์ code ก็แสดงสแกนไป ตัวนี้ Restylane อันนี้ Restylane plus lidocaine แปลว่าผสมยาชา ฉะนั้นเนี่ย ถ้าฉีดเก่ง ฉีดปุ๊บไล่ปื๊ด มันจะชา ฉะนั้นฉีดอีกรอบหนึ่งมันจะไม่เจ็บแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าฝีมือ ถามว่าเอาต้องเอาเอาสี เอาพู่กัน เอากระดาษที่ดีก่อนนะ เราเอาอันนี้เป็นที่ตั้งก่อนนะ ต้องเอาสี เอาพู่กัน เอากระดาษที่ดีเป็นที่ตั้งก่อน ถ้าสีพู่กันกระดาษไม่ได้มาตรฐานเลิกคุย ความแตกต่างอยู่ที่คนวาด ไม่เช่นนั้นเขาไม่เรียกว่าใบประกอบโลกศิลปะ กองโลกศิลปะ ฟิลเลอร์กล่องเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน หมอสองคนฉีดก็ไม่เหมือนกัน ทำไมบางคนฉีดออกมาเป็นก้อน ทำไมบางคนไม่เป็น ทำไมบางคนฉีดออกมาสวย ทำไมบางคนไม่สวย ทำไม ทำไมถึงมีอาจารย์หมอเทพๆที่ฉีดได้ ทำไมบางคนฉีดแล้วเกิดปัญหามากมายก่ายกอง มันคือคำว่า skill ประสบการณ์ ถ้าเอาสีพู่กันมาให้หมอวาด รูปภาพนั้นขายได้ห้าร้อยบาทก็เก่งแล้ว แต่ถ้าเอาไปให้แวนโกะวาดห้าร้อยล้านเหรียญก็ยังคุยไม่รู้เรื่อง เหมือนกัน อันนี้คือ base ที่หมอบอกว่า <coughs> ว่าคุณจะเอาแค่ราคามาเป็นตัวตั้งไม่ได้ แต่คุณต้องเอาตัวตั้งก่อนว่าสารตั้งต้นมันต้องดีอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่หมออยากให้คุณพิมรี่พายออกมาชี้แจง ถ้าคุณชี้แจงคุณจะเคลียร์ เมื่อเปิด เปิดเลยแล้วกัน เมื่อเปิด นี่เห็นไหมคะ มันจะเป็นแพ็คซีลแบบเนี้ย กล้อง กล้องไม่ กล้องไม่ซูม โอเค เมื่อเปิด มันจะต้อง มันจะต้องทำให้ไอ้ คิว อาร์ code อันนี้ไปหายไปเลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถ เนี่ย มัน มันอย่างเงี้ย แล้วมันจะต้องเข้าใจปะ คือมันไม่สามารถปิดกลับไปใหม่ได้อ่ะ มันจะต้องเปิดอย่างเงี้ย แล้วมันจะต้องขาดไปเลยอ่ะ ไอ้ ไอ้ตัว คิว อาร์ code เนี้ย มันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปเลยอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะฉีด ขอหมอเปิดกล่องอย่างเงี้ย ต่อหน้าเลยค่ะ แล้วก็ มันจะเป็นแบบนี้ มีเข็มมาให้ ฟิลเลอร์หนึ่งหลอดจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งถามว่า แล้วมันต่างไงกับหลอดฉีดยาหมอ ไม่ต่าง ก็หมอบอกแล้วไง เอาเข็มจิ้มหน้า ประเด็นอยู่ที่ของในหลอด มันคือน้ำเกลือ น้ำเปล่า วัคซีน ไฟเซอร์ โมเดอร์นา ซีโนแวค ฟิลเลอร์ สเต็มเซลล์ น้ำเกลือ วิตซี คำว่าเข็มจิ้มหน้า มันคือคำว่า injection อะ มาถามว่า injection ดีไหมแม่งตอบยากอะ เหมือนถามว่าเลเซอร์ดีไหมอะ โอ้โห เลเซอร์อะไรวะ อ่ะ อันนี้คือค่าย Restylane คือ Galderma ผู้ซึ่งออกมาประกาศว่าเขาไม่ได้ขายให้คลินิกของพิมรี่พาย อันที่สองคือบริษัทที่ถามว่าทำไมหมอถึงได้ mention ขึ้นมา เนื่องจากเมื่อวานนางพึ่ง นี่คือบริษัท Allergan ซึ่งก็เป็นบริษัทของโบท็อกขวดม่วงอะค่ะ โบท็อกเอ่อ ยู เอส เอ นำเข้ามาบริษัทเดียวกัน จูวีเดิม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ จัดงานฉลองแล้วก็ให้รางวัลคลินิกที่ทำยอดดี คลินิกที่ดีเด่น ทำ ทำ เอ่อ ยอดขายแบบใช้ฟิลเลอร์มากที่สุดที่สองที่สามที่สี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นคล้ายๆงาน gala dinner คุณหมอเปิ้ลที่หมอลงรูปไป ก็ไปในฐานะ เค เค ซี หมอเปิ้ลนี่เป็นเพื่อนหมอตั้งแต่อายุสิบเจ็ด แต่ถามว่า Galderma เขาจะออกมาสัมภาษณ์ไหม Allergan เขาจะออกมาสัมภาษณ์ไหมหมอไม่รู้ ถามกันเราเอง แต่ถามว่าทำไมหมอถึงได้เอาออกมาได้ อันนี้ก็ เค เค ซี ใช้มาสิบหกปีแล้วไงคะ จบนะ อืม ตัวนี้จะไม่มีไอไอ seal แบบที่ Restylane มี แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ อันนี้มันเป็นบาร์โค้ด มันไม่ใช่ คิว อาร์ code อันเนี้ยเขายังไม่ไม่บอกหมอว่ามันดูยังไงที่มันจะผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ว่าเราสามารถเอาเลขเนี้ยไป search ในเลขจดแจ้งของ อย.ได้ แล้วมันจะมาเป็นแบบนี้ มันมาเป็นล็อต เห็นไหมคะนำเข้าโดย Allergan สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เหมือนกัน ล็อตที่เท่าไหร่ วันหมดอายุยังไง volume เท่าไหร่ ตรงเนี้ยกว่าจะมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้ว seal pack มา มันยากมาก และมันต้องตรวจสอบคุณภาพทุกอัน เพราะมันไม่ใช่อาหาร อาหารกินแล้วยังท้องเสียเป็นพิษ นี่ฉีดเข้าไปแล้วฉีดแล้วอยู่ไปเป็นปีๆ เอาอะไร มาเสี่ยง งง เลิกกินเที่ยวหมูกระทะสักสิบมื้อ แล้วฉีดของดีๆ สักทีดีกว่าไหม ฝากไว้ให้คิดนะคะ นี่ก็คือค่ายของจูวีเดิมจะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีอ่ามีมีตัวนี้มา ซึ่งนำเข้าโดยบริษัท Allergan ก็คือบริษัทที่หมอพูดผิดนั่นแหละ อ่ะ แล้วอ๋อ มันจะมีสติกเกอร์มา เวลาที่คนไข้ฉีด หมอจะต้องแปะสติกเกอร์เนี้ยลงไปในประวัติคนไข้ว่าคนไข้ฉีดอะไรล็อตไหนเมื่อไหร่ เพราะไม่งั้นอีฉันก็จำไม่ได้ มันจะมีสติกเกอร์มาให้แปะใน โอ พี ดี ในในประวัติคนไข้เลย ว่าฉีดไปเมื่อไหร่ล็อตที่เท่าไหร่ เกิดมีปัญหาเคลมกับ Allergan คุณซื้อกับเอเจนซี่ มีปัญหาคุณเคลมกับใคร นี่คือฟิลเลอร์สองค่ายยักษ์ใหญ่ของโลก อีกอีกอันนึงที่ถูกราคานะคะ ถูก ซึ่งหมอกำลัง consider ว่าใช่อันนี้ไหมที่พิมรี่พายขาย หมอไม่รู้จริงๆ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้เป็นฟิลเลอร์ของเกาหลี แต่ว่าไม่ได้ famous มาก เป็นฟิลเลอร์ที่ถูก แต่ถ้าจะเอาที่โลกใบนี้ใช้แล้วกัน คืออันนั้นก็คล้ายๆวัคซีนใบยาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แน่ใจไม่รู้ แต่อันเนี้ยมันคือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเอาง่ายๆ ฉะนั้นก็เอาที่สบายใจลางเนื้อชอบลางยา หมอแค่จะมาบอกว่า ชีวิตคนน่ะ มันไม่เหมือน มันไม่ได้ง่ายอะค่ะ ทำหมื่นเคส คุณพลาดเคสเดียวไม่ใช่คุณด้วยนะ คนทำหมอเนี่ยภายใต้ อานัตภายใต้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณทำพังเคสเดียวอะ มันคุ้มหรอกับสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งหมด ซึ่งมันยิ่งใหญ่อลังการมหาศาลขนาดนั้น อันนี้คือหมอฝากไว้ แต่ถ้ามั่นใจ หมอก็อยากจะให้มั่นใจจริงๆ ถ้ามั่นใจในทีมหมอปลอมจะต้องไม่หลุดออกมา เพราะหมอมันเช็คกันเองได้ แค่มันเดินไปพูดอะไรดาวอังคารใส่นิดนึง มันก็รู้แล้ว สมมุติหมอถามเนี่ย ว่าแบบ แล้วยังไงแล้วถ้าสมมติว่าฉีดไปแล้วเป็น telangiectasia เนี่ยทำไง ตอบสิ มีใครตอบได้มั่งพิมพ์เม้นตอบมาเลย ถ้าไม่ใช่หมออยากรู้ว่าใครจะตอบ อ่ะ บุคลากรทางการแพทย์อาจจะตอบได้ nurse อาจจะตอบได้ แต่ถ้าถามไปลึกๆแล้วเจาะเจาะเจาะ เอ๊ะ แล้วไอ้วงนี้มันใช่แบบ มันเป็น vitiligo หรือเปล่า คราวนี้เขาเริ่มยากละ เพราะว่ามันมันโรค rare แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันไม่เจอในคนไทยเยอะ ต้องถามไปดิ ถ้ามีคำถามแบบนี้ได้ ถ้ามีหมอที่สามารถสัมภาษณ์หมอแบบนี้มาได้ แล้วกรองหมอปลอมออก ก็ปลอดภัยเพิ่มหนึ่ง ถ้าซื้อยาจากบริษัทยาที่ได้รับอนุญาตเป็นตัวแทนผ่านอย.นำเข้ามาถูกทุกอย่างมาถูก ก็ปลอดภัยอีกหนึ่ง หลังจากนั้นคือดวงล้วนๆ ของหมอที่ฉีดเข้าไปแล้วดันโป๊ะไปโดนเส้นเลือดและดัน skill ไม่ถึงที่จะ ช่วยอะไรได้ทันท่วงที หรือ ความซวยเกิดขึ้นได้ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ใน medicine นี่คือสิ่งที่หมออยากจะฝาก ไม่ว่าจะเป็นคลินิกไหน คลินิกหมอก็เช่นกัน แต่เราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ โดยการใช้ของดีที่สุดในโลก และอยู่ในมือที่ดีที่สุด หมอพูดกับคนไข้เสมอว่า ไม่ต้อง worry you are in the best hand with the best choice and the best equipment and best medicine นี่คือสิ่งที่เราสามารถ offer ได้ but we cannot แต่เราไม่ we cannot offer best price because everything has price to pay you get what you pay นี่คือเรื่องจริง นะคะ ฝากไว้ให้คิด